มีคนไข้ถามมากันเยอะมากเลยนะคะ ความแตกต่างระหว่างฟิลเลอร์ biostimulator
ก็ฉีดไขมัน
แล้วก็มันนะคะว่า 3 ตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันก็คือการเติมเต็มทั่วหน้าเหมือนกัน แต่ว่ามันต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ ฟิลเลอร์กับเติมไขมันเนี่ยคล้ายๆกันก็คือเป็นการเติมเต็มเหมือนกันแต่ว่ามันต่างกันยังไงฟิลเลอร์เนี่ยจะสามารถเติมเต็มได้ตั้งแต่กระดูกทรุดนะคะ เติมเต็ม ligament ให้หน้ายกนะคะ เติมไขมันฝ่อไขมันสลายหรือว่าตรงร่องลึกต่างๆเนี่ยเวลาเกิดขึ้นทั่วหน้าเนี่ยให้เต็มขึ้นได้ทุกชั้นผิวก็คือ แต่ว่าไม่ใช่ใช้ฟิลเลอร์ที่เป็นชนิดเดียวกันนะคะ จะเป็นใช้ฟิลเลอร์ที่เอาไขมันเนี่ยแหละที่แบบว่าดูดจากไขมันตัวเองแล้วก็เอามาเติมเต็มบริเวณใบหน้า
มีคุณสมบัติต่างกัน
ถ้าเป็นข้อเสียก็คือมันก็จะเป็นเนื้อเดียวหนาแน่นหรือว่าคุณสมบัติเดียว ซึ่งเวลาเติมเข้าไปทั่วหน้ามันจะไม่สามารถเติมเต็มทุกชั้นผิวได้แบบดูออกมาเติมแล้วเป็นธรรมชาติได้เหมือนฟิลเลอร์ มันก็จะแบบทำให้ดูแบบเต็มเต็มเหมือนกันแบบเต็มแบบซาลาเปาอ่ะก็จะไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่ แล้วก็คนที่เติมไขมันมาก็จะเห็นชัดเลยว่าอันเนี้ยคือแบบเติมมานะแบบมันไม่ธรรมชาติเราไม่ละมุนเท่าแบบใช้ฟิลเลอร์ที่มีหลาย ๆ เนื้อหลายคุณสมบัติ แล้วก็เติมในแต่ละชั้นที่มันตรง แล้วก็ตรงกับคุณสมบัติของมันอย่างเช่นกระดูกก็ใช้แข็งหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าชั้นบน ๆ ก็ใช้ soft หน่อยอันเนี้ยก็จะธรรมชาติกว่าฟิลเลอร์คือมันสามารถเติมได้แค่ชั้นที่อยู่ผิวๆบนๆเท่านั้นก็คือ
ว่าสิ่งเราก็
superficial sub Q นะคะ หรือว่าเป็นแบบ subderm ชั้นบนๆที่จะทำให้เกิดแบบการกระตุ้นคอลลาเจนได้เยอะพวกนี้แล้วก็ทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวฟูแน่น
เพราะว่าถ้าเติม
แล้วก็รูขุมขนต่างๆเนี้ยสาวไปแก่อันเนี้ยแต่วงเล็บก็คือเฉพาะผิวชั้นบนๆเท่านั้น มันจะไม่ได้ลงลึกถึงชั้นล่าง
ใช้เวลา
อันนี้ก็ 1-3 เดือน แต่ขณะที่ฟิลเลอร์เนี่ยก็คือเติมปุ๊บอะตรงบริเวณจุดที่เติมปุ๊บมันก็เต็มทันทีเลย ก็คือออกฤทธิ์เลยนะคะ ก็เป็นจุดที่ต่างกันบ้าง อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างฟิลเลอร์ฉีดไขมันแล้วก็ biostimulator นะคะ ถ้าจะให้เลือกก็คือต้องดูว่าสภาพผิวของแต่ละคนเนี่ยตรงไหนที่มันมีปัญหาเยอะๆ เราก็ต้องเน้นจุดนั้นก่อน หรือว่าอาจจะทำร่วมกันหลาย ๆ ตัวผสมผสานก็ได้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ